สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบ แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระผงจันลอย หลังยันนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สภาพสวย น่าใช้น่าบูชาค่ะ สภาพสวยนะคะด้านหลังจะเป็นยันนะนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระผงจันลอยหลังยันนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระสวยพระเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระคงเนื้อชินพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเนียมวัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพสวยเก่ามากด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ เนื้อชินค่ะ ค่ะสำหรับพระคงเนื้อชินพิมพ์สองหน้านะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดิน หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท สภาพสวยสภาพสวยแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ น่าใช้น่าบูชานะคะ ค้าขายร่ำรวยค่ะ ค่ะสำหรับพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะคะ พระสวยพระเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ค้าขายร่ำรวย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมหลังคุดในหลวงรอเก้าสภาพสวย เหรียญเก่ามากเลยนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ นี่ค่ะ เก่ามากจริงๆนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เก็บไว้ดูนะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูครบทุกรุ่นรุ่นก็จะสวยจะดีมากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะคะ หลังคุดในหลวงรอเก้าสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดไม้ลวกหุ้มเงินหัวท้ายหลวงพ่อศรีวัดพระปาง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสมบูรณ์ น่าเก็บ น่าสะสมนะคะ เป็นตะกรุดไม้นะคะ หุ้มเงินค่ะ เก่ามากเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับตะกรุดไม้นะคะ หุ้มเงินหัวท้ายหลวงพ่อศรีวัดพระปางนะคะ สวยๆเดิมๆ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นมีดหมอด้ามท้าวเวสสุวรรณ ใบทองผสมหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ต่อโค้ดสภาพสวย ความยาวตลอด สี่นิ้วค่ะ สวยเดิมนะคะ ความยาว สี่นิ้วนะคะ หัวจดท้ายนะคะ สี่นิ้วค่ะ ด้ามจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นที่ใบมีดไหมคะ ใบมีดจะมีชื่อหลวงพ่อนะคะ เห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บ น่าสะสมนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับมีดหมอด้ามท้าวเวสสุวรรณนะคะ หลวงพ่อพัดของเราเล่มนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นกำไรจตุคามรามเทพวัดจันทร์ จังหวัดนนทบุรี สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยมากนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะคะ สวยจริงค่ะ ด้านในก็จะมีชื่อบอกนะคะ วัดจันทร์นะคะ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะ สวยมากเลยนะคะ กระไหล่ทองสวยวิ้งค่ะ เห็นไหมคะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ เก็บของสวยๆก็จะใช้จะโชว์ได้หมดนะคะสำหรับกำไลจตุคามรามเทพวัดจันทร์จังหวัดนนท์นะคะ สภาพสวย ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าบูชา เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตารุ่นไตรมาสเนื้อผงธูปวัดบ้านคลอง ฝังตะกรุดทองหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซองเดิมๆ น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ ด้านหลังก็จะบอกชื่อวัดชื่อจังหวัดด้วยนะคะยันอักขระพร้อมค่ะนี่ค่ะฝังตะกรุดทองนะคะสวยนะคะสภาพสวยสภาพเดิมๆซองเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระปิดตารุ่นไตรมาสเนื้อผงธูปวัดบ้านคลองฝังตะกรุดทองหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกนะคะสวยซองเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเนียมวัดน้อยจังหวัดอยุธยาสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าใช้น่าสะสมค่ะ เก่ามากเลยนะคะ ค่ะสำหรับงบน้ำอ้อยเนื้อชินพิมพ์สองหน้านะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่น เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเนื้อทองแดงสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าบูชา จะใช้จะโชว์ได้หมดเลยนะคะกับพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาร์มในหลวงรเก้าครบสามรอบปี สองพันห้าร้อยหก เนื้ออัลปาก้าสภาพสวยสภาพสวยแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้ค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญอาร์มในหลวงรเก้าครบสามรอบนะคะเนื้ออัลปาก้าเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพระราชวรโสรสมุนีเนื้อผงหลังยันนูนวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเนื้อเป็นสายลุ้งเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จพระราชวรโสรสมุนีเนื้อผงนะคะหลังยันนูนวัดศรีละขันธ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรเนื้ออัลปาก้าสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ค่ะถ้าท่านใดรับไปนะคะก็ไม่ต้องนำไปเลี่ยมเลยนะคะเพราะทางช่องได้เลี่ยมไว้ให้เสร็จสรรพเลยนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นสี่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วัดปากน้ำกรุงเทพกล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมเลยนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะ วันนี้ก็จัดมาให้หลายรุ่นเลยนะคะค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่นสี่สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นห้าวัดปากน้ำกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กล่องเดิมๆสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมเลยนะคะพระหนาด้วยนะคะสำหรับรุ่นห้านะคะสวยค่ะ เห็นไหมคะน่าใช้น่าบูชานะคะค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่นห้าวัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกวัดปากน้ำกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะองค์นี้เป็นรุ่นหกนะคะวันนี้จัดมาหลายรุ่นเลยนะคะสภาพสวยทุกรุ่นนะคะกล่องเดิมๆทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกวัดปากน้ำกรุงเทพพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นเมตตากรุณาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื้อโลหะกล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยมากเลยนะคะผิววิ้งผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะสำหรับองค์นี้นะคะพระปากน้ำนะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นเมตตากรุณาเนื้อโลหะกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ล็อกเก็ตตั้งหน้ารถหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมนะคะกระไหล่ทองเต็มนะคะสำหรับพระตั้งหน้ารถนะคะล็อกเก็ตสวยๆหลวงพ่อสดนะคะด้านหลังนะคะไม่หักไม่หายนะคะเห็นไหมคะกาวสองหน้ายังอยู่เลยนะคะ องค์นี้ไม่ได้ใช้เลยนะคะนี่ค่ะเจ้าของเดิมคงเช่าแล้วก็เก็บไว้อย่างดีนะคะสวยเดิมเลยนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตตั้งหน้ารถหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระหูยาเนื้อชินจังหวัดลพบุรีเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชานะคะเลี่ยมพลาสติกเก่ามากเลยนะคะองค์พระก็เก่าค่ะเห็นไหมคะเก่าๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับพระหูยานนะคะเนื้อชินจังหวัดลพบุรีเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเสือพันปีแกะจากไม้กลายเป็นหินหล่อเรซินกันน้ำออกวัดเขาหลวงจังหวัดราชบุรีหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือปลุกเสกสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยจริงนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะนี่ค่ะด้านล่างก็จะมีปิดแผ่นนะคะเห็นไหมคะสภาพสวยนะคะหล่อเรซินไว้นะคะสำหรับเสือองค์นี้นะคะแกะจากไม้กลายเป็นหินนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับเสือพันปีแกะจากไม้กลายเป็นหินหล่อเรซินกันน้ำหลวงพ่อจำเนียรนะคะวัดถ้ำเสือองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรเก้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนื้อทองแดงนอกซองเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะซองเดิมนะคะเลี่ยมเดิมค่ะเห็นไหมคะน่าใช้น่าบูชานะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะสวยมากด้วยนะคะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรเก้านะคะเหรียญสวยซองเดิมเลี่ยมเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบปิดทองฝังตะกรุดทองคำเงินกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะกล่องเดิมเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะนี่ค่ะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนนะคะสวยเดิมค่ะเห็นไหมคะฝังตะกรุดทองคำกับเงินนะคะสวยค่ะ พระไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีบิ่น ไม่มีแตก ไม่มีหักนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะ สภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นพระชุดนะคะ สวยมากนะคะ ก็จะเป็นพระชุดหลวงปู่ทวด วัดอัมพุวราราม จังหวัดปทุมธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กล่องเดิมๆ ครบชุดนะคะ หนึ่งชุดก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน เก้า องค์นะคะ สภาพสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า องค์นะคะ สภาพสวยทุกองค์เลยนะคะ ถ้าท่านใดรับชุดนี้ไปนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ เก้า องค์ในชุดเดียวนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ พระสวยพระสมบูรณ์ทุกองค์นะคะ เห็นไหมคะ ที่ลึกสร้างอุโบสถนะคะ เห็นไหมคะ สภาพสวยสภาพเดิม น่าเก็บ น่าสะสมนะคะ สำหรับพระชุดสวยๆชุดนี้นะคะ ค่ะ สำหรับพระชุดหลวงปู่ทวดวัดอัมพุวรารามนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กล่องเดิม ครบชุด ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บ น่าสะสมนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ เก้า องค์นะคะ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ